ข้างบน ใส่สายข้างบนก่อนต่อสายของข้างบนก่อน มาเปลี่ยนก๊อกกันอันดับแรกก็ปิดน้ำก่อนจ้ะปิดน้ำ เปิดดู จะมีปัญหาตอนที่เราหมุนก๊อกเข้า การเปลี่ยนก๊อกต้องหมุนออกหมดเลย ซ่อมดูใหม่ขอก๊อกจ้ะสต็อปก่อน นี่จ้ะก๊อกใหม่ ตัวใหม่ เพราะเพราะมันจะมีปัญหาตอนที่เรา น้ำปิดอยู่ไหมเนี่ยลืมลองเปิดเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วค่ะตอนตอนถอดก๊อกเสร็จแล้วเนาะ อาถอดหรือว่าไม่มีตัวนี้มียางอันเดียวอ่ะ ไม่ต้องมียางสองตัว บนล่าง เปิดดู จะมีปัญหาตอนที่เราหมุนก๊อกเข้า การเปลี่ยนก๊อกต้องหมุนออกหมดเลย แรงไม่ถึงอ่าอันดับแรกปิดน้ำก่อน ปิดน้ำเสร็จแล้วถอดเพราะว่าการถอดตรงนี้ จะมีปัญหาตอนที่เราหมุนก๊อกเข้า การเปลี่ยนก๊อกต้องหมุนออกหมดเลย จะใส่เลย เก็บก่อนแป๊บนะ หมุนก๊อกใส่แล้วจ้ะใส่แล้วทีนี้เราก็มาใส่ก๊อกจ้าถอด ถอดข้างล่างเสร็จแล้วถอดข้างบน ต้องถอดสายออกให้หมดก่อน โอ้ยหรือว่าไม่มีตัวนี้มียางอันเดียวอ่ะ ไม่ต้องมียางสองตัว บนล่าง เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วค่ะตอนตอนถอดก๊อกเสร็จแล้วเนาะ อาถอดก่อนแป๊บนะ หมุนก๊อกใส่แล้วจ้ะใส่แล้วทีนี้เราก็มาใส่ก๊อกอ้าว very good เรียบร้อยจ้ะไม่มีน้ำหยดน้ำซึมเลยเยี่ยม ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกหมดเลยถ้าเปลี่ยนก๊อก เปลี่ยนก๊อกน้ำเราต้องถอดออกข้างล่างออกก่อน ได้แล้วค่ะ ถอดก๊อก ถอดก๊อกก็จะมีเกลียวหมุนอยู่นี่ มีทางเดี๋ยวที่กูไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไง ก็เลยต้องเปลี่ยนก๊อก น่าจะเป็นที่พวกตัววาล์วพวกนี้ลองเคยลองซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้เดี๋ยวเรา ขันเพื่อความแน่น มีทางเดี๋ยวที่กูไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไง ก็เลยต้องเปลี่ยนก๊อก น่าจะเป็นที่พวกตัววาล์วพวกนี้ลองเคยลองซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้เดี๋ยวเราไหม เพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกหมดเลยถ้าเปลี่ยนก๊อก เปลี่ยนก๊อกน้ำเราต้องถอดออกข้างล่างออกก่อน จะใส่เลย มีทางเดี๋ยวที่กูไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไง ก็เลยต้องเปลี่ยนก๊อก น่าจะเป็นที่พวกตัววาล์วพวกนี้ลองเคยลองซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้เดี๋ยวเรา บางครั้งมันก็ถอดยากแรงเราไม่ถึง ถ้าแรงผู้ชายเขาก็จับหมุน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 แต่แรงผู้หญิงเราก็ แรงไม่ถึงอ่าอันดับแรกปิดน้ำก่อน ปิดน้ำเสร็จแล้วถอดเพราะว่าการถอดตรงนี้ ได้แล้วค่ะ ถอดก๊อก ถอดก๊อกก็จะมีเกลียวหมุนอยู่นี่ มีทางเดี๋ยวที่กูไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไง ก็เลยต้องเปลี่ยนก๊อก น่าจะเป็นที่พวกตัววาล์วพวกนี้ลองเคยลองซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้เดี๋ยวเรา จะใส่เลย ซ่อมดูใหม่ขอก๊อกจ้ะสต็อปก่อน นี่จ้ะก๊อกใหม่ ตัวใหม่ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วค่ะตอนตอนถอดก๊อกเสร็จแล้วเนาะ อ้าถอดไหม เพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกหมดเลยถ้าเปลี่ยนก๊อก เปลี่ยนก๊อกน้ำเราต้องถอดออกข้างล่างออกก่อน ขันเพื่อความแน่น เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วค่ะตอนตอนถอดก๊อกเสร็จแล้วเนาะ อาถอดไม่ต้องใส่เทปพันหรอก เพราะว่า ไม่ต้องใส่เทปพันหรอก เพราะว่า มาเปลี่ยนก๊อกกันอันดับแรกก็ปิดน้ำก่อนจ้ะปิดน้ำ ไม่ต้องใส่เทปพันหรอก เพราะว่า จะมีปัญหาตอนที่เราหมุนก๊อกเข้า การเปลี่ยนก๊อกต้องหมุนออกหมดเลย โอ้โห เพราะเพราะมันจะมีปัญหาตอนที่เรา น้ำปิดอยู่ไหมเนี่ยลืมลองเปิด สต็อปก่อนเดี๋ยวมนก็ ถอดยากนิดนึง
ทำไมห้องเขาคืบนี้ดีจัง
อ่ะได้แล้วค่ะเอ๊ะทำไมวาล์วตรงนี้เป็นแบบนี้ ได้แล้วนี่จ้ะ เคยซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้เนี่ยมียางอะไรหลุดออกมาไม่รู้ เดี๋ยวลองเอาไปเนี่ยถึงเราจะถอดออกได้ก็จริงแต่เวลาหมุนเข้ามันต้องหมุนตัวนี้ใส่ก่อนใช่ เดี๋ยวใส่เลย ถอดยากนิดนึง
ทำไมห้องเขาคืบนี้ดีจัง
อ่ะได้แล้วค่ะเอ๊ะทำไมวาล์วตรงนี้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวใส่เลย ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกหมดเลยถ้าเปลี่ยนก๊อก เปลี่ยนก๊อกน้ำเราต้องถอดออกข้างล่างออกก่อน แรงไม่ถึงอ่าอันดับแรกปิดน้ำก่อน ปิดน้ำเสร็จแล้วถอดเพราะว่าการถอดตรงนี้เพราะเพราะมันจะมีปัญหาตอนที่เรา น้ำปิดอยู่ไหมเนี่ยลืมลองเปิด พันเพื่อความแน่น เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วค่ะตอนตอนถอดก๊อกเสร็จแล้วเนาะ อาถอด โอ้โห